เอาละครับ กลับเข้าสู่ความระห่ำแบบดีเดือดแน่นอนนะฮะกับช่อง แปด มวยไทยซุปเปอร์แชมป์นั่นเองนะครับมาถึงคู่ที่สองแล้วนะครับในพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมครับวันนี้ตัวแทนจากประเทศไทยครับมาจากจังหวัดสระแก้วครับวันนี้ต้องเจอกับนักมวยอาวุธหนักจากอุซเบกิสถานนั่นเองนะครับและเหมือนเดิมนะครับนักมวยทุกคู่ทุกรายที่ชกรายการเราวันนี้แอนเดอร์ซินนะครับอัดฉีดนะครับมอบโบนัส หนึ่งหมื่น บาทสำหรับใครที่น็อกด้วยก้านคอเข่าลอยหรือว่าศอกกลับ และท่านน็อกด้วยจระเข้ฟาดหางครับเอาไปเลย สามหมื่น บาทนะครับ This is the second bout of tonight Thai versus the fighter from Uzbekistan นะครับมาที่มุมน้ำเงินก่อนเลยดีกว่านะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนั่นเองนะครับสถิติการชก สามสิบหก ครั้ง ชนะถึง สามสิบ ครั้งด้วยกันครับ สไตล์การชกคือเรื่องของอาวุธยาวแข้งหนักนะครับ และก็ลีลาแพรวๆเลยทีเดียวครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Uzbekistan, Nur Muhammad. วันนี้ต้องบอกครับว่าคู่นี้น่าจับตามองมากๆครับรูปร่างพอฟัดพอเหวี่ยงครับเรื่องของส่วนสูงไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่นะครับมาที่มุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับอายุ ยี่สิบสอง ปีครับมาจากจังหวัดสระแก้วครับสถิติการชก หกสิบสาม ครั้งชนะ สี่สิบเจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับเรื่องหัวใจเกินร้อยครับดีเดือดสไตล์ของนักมวยชาวไทยนั่นเองครับผ่านสังเวียนมาเพียบครับแต่วันนี้จะคว้าชัยชนะได้หรือเปล่านะครับก็ยินดีต้อนรับนักมวยจากประเทศไทยพิชิตมาร เสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนิน และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับได้แก่กรรมการอวยพรเขียวกุ้งครับ
คู่ที่สองนะครับยังคงอยู่ในพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมครับ นักมวยมุมแดงพิชิตมารเสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนินพบกับนูโมฮัมหมัดจากอุซเบกิสถานครับ
วัย ยี่สิบสอง ปีครับทางด้านของพิชิตมาร เสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนิน กิตติศักดิ์บุญชัยมิ่งนะครับชื่อจริงของเขาครับ นักสู้จากจังหวัดสระแก้วครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบสาม ครั้งครับชนะ สี่สิบเจ็ด ประเภทครบเครื่องเรื่องมวยไทยครับ แข่งเตะแม่นนะครับเด็กคนนี้อ่ะเดี๋ยวจับตาดูครับ
วันนี้ครับพิชิตมารจะต้องเจอกับนูโมฮัมหมัดนะครับหรือว่าชื่อจริงก็คือนูโมฮัมหมัดอดัมโคนอฟนะครับมาจากทาชเคนต์อุซเบกิสถานครับ วัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร ต่อยมา สามสิบหก ครั้งนะครับชนะ สามสิบ แพ้ หก ครั้ง ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เวนัมมวยไทยครับ
ครับขอบคุณไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยรับรางวัลพิเศษจากแอนตาซิน หนึ่งหมื่น บาทครับ จระเข้ฟาดหางรับจากแอนตาซินอีก สามหมื่น บาทครับ ขอบคุณคุณวินัยวีระพุทธชงครับจากไทยนครพัฒนาจำกัดครับ หน้าที่ของอวยพรเขียวกุ้งครับบนเวทีเอาละครับไว ครูเรียบร้อยครับ เราเรียนย้ำแฟนๆว่านี่บรรยากาศสดๆแต่ว่ายังเป็นระบบปิดนะครับ อวยพรเขียวกุ้งครับเตือนกฎกติกาอีกครั้งหนึ่งครับ
นูโมฮัมหมัดนี่ไฟล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนให้กับคนคมอีลิทไฟท์คลับมาแบบสนุกนะครับ
ขวามือหน้าจอคริส สวรพินครับนี่เป็นอดีตนักมวยดังอีกคนหนึ่งนะครับเคยผ่านเวทีของราชดำเนินมาแล้วครับ มาเป็นสตาฟเทรนเนอร์ให้กับนักมวยจากเวลนัมมวยไทย
แม่และที่สำคัญแกพูดไทยชัดมากครับอักขระควบกล้ำนี่โอ้โหต้องบอกว่าคนไทยบางคนนี้ยังอายเลยครับสำหรับคริส สวรพิน
เดี๋ยวติดตามครับ ทีมงานเสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนินครับขึ้นไปบริกรรมคาถาถอดมงคลให้ สังเกตว่าการแต่งองค์ทรงเครื่องที่นี่จะครบนะครับตั้งแต่มงคลผ้าบาเจียด ankle แล้ว ankle นี่ต้องสวมตลอดสามยกนะครับ เป็นการ save ข้อเท้าตัวเองไปด้วยครับเอาไปบนเวทีครับ ดูแข้งของพิชิตมารครับจะเตะนูมูฮัมหมัดอยู่หรือเปล่าครับ
สายทั้งแถบไปนะครับทางด้านของพิชิตมาร
ครับ
ส่วนสูงก็ถือว่าค่อนข้างไล่เลี่ยกันนะครับ ได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่ประมาณห้าเซนติเมตร
นี่ครับดูแข้งดีๆครับเด็กคนนี้เตะแม่นมากๆครับพิชิตมาร ข้อสำคัญอายุยังน้อยครับ ต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆครับ ช่วยกันสร้างมูลค่าครับมวยไทยครับ มวยไทยไม่ได้มีเพียงเกมการพนันอย่างเดียวครับ สร้างสีสันเติมแสงสีเสียงดึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับ ดึงศิลปินดารามาครับ นี่ครับสายของพิชิตมาร ทำอย่างไรให้นักมวยไทยมีค่าตัวเยอะๆครับทำอย่างไรให้ชื่อรายการโลโก้ไปโกอินเตอร์ครับ นี่คือนโยบายของผู้บริหารทางช่องแปดแล้วแล้วก็ทีมจัดการแข่งขันนะครับ ช่วยกันนะครับ เป็นศาสตราเป็นภูมิปัญญาของคุณปู่คุณตาเราครับพัฒนาเป็นกีฬาครับ สร้างก่อเกิดอาชีพให้เกิดความมั่นคงขึ้นแหละครับ
ตอนนี้เกมการชกครับพิชิตมารก็ค่อยๆเดินเบียดเข้าไป แหมสายยังไม่ถึงครับ ไม่ประมาทครับนูโมฮัมหมัดครับ
ก็คงจะรู้ดีแล้วครับ โลกในยุคโซเชียลเนี่ยย้อนดูหลังได้นะครับทางช่องแปดครับ Muay Thai Super Champ มวยฮาร์ดคอร์ต้องศึกษาครับคู่ต่อสู้เก่งอย่างไรทิศทางเป็นยังไงนะครับอ่าครับเดินกดดันแล้วครับทางด้านของพิชิตมาร
โอ้โห
นี่ครับดูลีลาครับ
ล้มดังล้มแรงซะด้วยครับ
นี่ครับกรรมการจะเตือนทันทีนะครับ นับในใจครับ หนึ่งถึงสิบวินาทีไม่โต้ไม่ ออกอาวุธนี่ก็จะเบรกเกมนะครับ เวทีแห่งนี้เวทีของการต่อสู้ครับ ไม่ส่งเสริมให้แฟนๆหน้าจอ เอฟ ซี ของพวกเรานี่เล่นการพนันนะครับ
แม่วันนี้ยังไม่มีแผลแตกครับ สัปดาห์ที่แล้วคู่สุดท้ายเนี่ยโอ้โห แตกเลือดโจ๊กเลยครับ
อ่า ถ้าคุณมารุตร้องขอเดี๋ยวนักมวยจะจัดให้ครับ อ่าครับซ้ายค่อยๆมาครับ ซ้ายสาแก้วพิชิตมาร แม่ดูดูโมฮัมหมัดแล้วพะวงซ้ายเหมือนกันนะครับดูครับ ยังเกรงเกรงซ้ายพิชิตมารอยู่ครับ
ก็เห็นเงื้อแต่ละทีก็ผวาเลยครับ
สายธรรมชาตินะครับเด็กคนนี้ อ่าครับ ซ้ายกับขวาครับใครจ้วงก่อนได้เปรียบครับ จะเห็นชัดกว่าครับ เป้าหมายคือขอบกางเกงครับเป้าหมายชายโครงครับ อย่าไปหวดกระโดงคางก่อนครับดึงแล้วหลุดครับอ่าผ่านยกแรกครับ
คู่นี้เป็นคู่ที่สองนะครับ ห้าสิบแปดกิโลกรัมครับพิชิตมารเสดาหมูปลาร้าราชดำเนินกับนูโมฮัมหมัด แหมหน้าตาอย่างกับคนไทยเลยครับนูโมฮัมหมัด นี่เป็นชาวอุซเบกิสถานนะครับ
ดูแข้งซ้ายของพิชิตมารครับยังติดกาดติดแข้งนะครับ ยกรอจังหวะให้คู่ต่อสู้ตกแล้วก็กวาดอย่างนี้ครับสวยครับ อย่างนี้ก็เรียกว่าเถนกวาดลานครับเตะรวบยก ต้นตอไปเลยครับนี่ต้นขาครับเจอขวาบวกครับ
เข้าสู่ยกสองครับ เกมการชกน่าจะเดือดเลยครับ เดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวมาดูความรุนแรงของซ้าย พิชิตมารครับซ้ายสระแก้ว
เอาครับอวยพรเขียวกุ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องตะลุมบอลแล้วครับ พรุ่งนี้เข้าสู่มหกรรมสงกรานต์ครับแต่ว่าห้ามเล่นน้ำครับบนเวทีสาดแข้งกันก่อนได้ครับตามกฎกติกามวยไทยครับ จบแล้วเป็นเพื่อนกัน แนวตั้งที่ร้ายกาจที่สุดครับการต่อสู้นี่ครับมาแล้วครับ แข้งซ้ายศอกซ้ายหมัดซ้าย ขวาเอาไว้วัดระยะครับพิชิตมาร
แม่เจอไปนี่ถึงกับ ถอยปุเลงปุเลงเลยครับนูโมฮัมหมัด เริ่มมีขวาโต้เลยครับ ต้องชิงจังหวะกันแล้วครับใครออกก่อนซ้ายกับขวา เดินจี้ติดเข้าไปครับพิชิตมาร อ่าแล้วครับซ้ายเข้าชายโครง
ต้องโต้นะครับมูฮัมหมัดไม่โต้ไม่ได้นะครับ ซ้ายพิชิตมารนี่เร็วกว่าแม่นกว่าครับ ต้องดักฮุกขวาแม่นๆครับ ไปรอจังหวะสองนี่เข้าร่องแข้งพิชิตมารครับ
เริ่มออกทีนะครับซ้ายพิชิตมาร แม่รับอย่างเดียวเลยครับตอนนี้นูโมฮัมหมัดครับ ไม่กล้าสวนครับ
แม่ข้าพเจ้ารับแต่เพียงผู้เดียวนี่ไม่ได้ครับมวยไทยครับ หนักๆทั้งนั้นครับหมัดเท้าเข่าศอกครับ ต้องชิงออกบ้างครับโนโมฮัมหมัดนะครับ ได้ใจแล้วครับพิชิตมาจิ้มท้องเอาครับซ้ายอีกทีหนึ่ง
โอ้หลังแต่เชือกนี้แกพลิ้วออกมาตลอดครับ
ขยับเป็นโดนแล้วครับถ้าขวาไม่ออกนี่ซ้ายมาก่อนแน่ครับอ้าวครับดูครับ
โอ้โห อาจจะมีความพะวงเลยครับ เริ่มจะเข้าที่และเข้าทางแล้วครับพิชิตมาร สื่อเข้าไปจิ้มลำตัว โอ้ต้องกอดเลยครับ
<laughs> ชกไปมองหน้าคริสสวรพินไปครับเอาไงดีครับลูกพี่
แหมเงือจะเตะนี่แกถอยเลยครับ
ชายโครงด้านขวานั้นเป็นรอยนิ้วเท้าไปหมดแล้วครับ แข้งซ้ายของพิชิตมาร แม่ขยับนี่ถอยปรูดเลยครับ โอ้ยเจอศอกครับย่อเลยครับ
โอ้โห แม่ศอกเข้าไป บริเวณหน้าผากครับ มีสายย่อให้เห็นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่แตกนะครับ ขยับเข้าไปแหม่ฟันศอกครับ พยายามใช้ศอกนำเลยครับพิชิตมาร แม่ไปเล่นจังหวะนี่เสร็จพิชิตมารหมดเลยครับนูโมฮัมหมัด ไม่ออกครับ มูฮัมหมัด
จังหวะผิดหมดนะครับ ไปกล้ากลัวกลัวขาดขาดเกินเกินไม่ได้ครับชกมวยไทยครับ ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดครับอ่าผ่านสองยกครับ
Muay Thai Super Champ ครับวันนี้จะเสิร์ฟความมันกันเต็มเจ็ดคู่นะครับ หลังจากคู่นี้ก็ยังมีมวยหญิงนะครับขวัญใจสอตะวันรุ่งกับดิโชนาอุมาโรวานักมวยจากรัสเซียครับ และหลังข่าวในพระราชสำนักก็มีอีกสี่คู่ครับ เด็ดๆมันๆทั้งนั้นเดี๋ยวไปชมภาพช้ากันก่อนครับในยกที่สอง แหมจิ้มหมัดครับ ยังเข้าไม่เต็มครับ หมัดของพิชิตมาร
ถอยเร็วหนีเร็วครับ เป็นปลายปลายเท้าครับ
ยังไม่ได้เต็มหน้าแข้งนะครับนี่ครับแหมศอกนี้ครับ เจอไปบริเวณหน้าผาก ถึงกับมีอาการย่อให้เห็นครับ ยกตัดสินเลยครับยกที่สาม นี่ครับชมหน้าชมตานูโมฮัมหมัดนะครับนักมวยจากอุซเบกิสถานครับ สองยกที่ผ่านมาดูเหมือนว่าแหมจังหวะจากโคนนี้ผิดไปหมดครับ เจอซ้ายอย่างพิชิตมาร
แม่คิดสวรพิน ชักโมโหแล้วครับลูกทีมไม่ได้ดังใจครับ
แข้งขวาออกได้ก็ยังไม่ต่อเนื่องนะครับทางด้านของโมฮัมหมัด
พันนีเอลโบแล้วครับแล้วก็เกาศีรษะไปด้วยครับคิดสวรพิน
ต่อยไปมองพี่เลี้ยงไปแล้วครับนูโมฮัมหมัด ติดบังครับ แม่ตานี่จ้องเขม็งเลยครับพิชิตมาร รอจังหวะออกซ้ายแจ่มๆครับ โอ้โหเจอศอกเหมือนกันครับ แห่เข้าไปสุ่มสามสุ่มสี่ครับ
โอ
โอ้โห
้ยเจอศอกปักครับหงายท้องครับ อ่าครับยังไม่แตกครับ
เริ่มประเคนของหนักแล้วครับพิชิตมาร ต้องเดินใส่เข้าไปแล้วครับอย่างนี้ โอ้โหแกหลบเร็วจริงๆครับหลังไต่เชือกนี่แกหมุนออกมา อาวุธออกมาก็ยังเข้าเป้าไม่จังนะครับสำหรับโมฮัมหมัด ลูกนี้ครับ ฟันศอกเสียหลักครับออกนอกเชือกไปเลย โอ้โหซ้ายครับลูกนี้เต็มปากเต็มคำดีเหลือเกิน
คืนขวามาได้ดอกหนึ่งครับโมฮัมหมัดครับ
อาศัยจังหวะแล้วครับตอนนี้ พิชิตมาร รอซ้ายแบบจะแจ้งครับ เจ็บแข้งขวาได้ แหมกลายเป็นสู้ในสายตาแทนเลยครับตอนนี้
แม่หมัดก็คล่อมไปคล่อมมาครับ ทางด้านของโมฮัมหมัด เอาครับโค้งสุดท้ายครับสามสิบสี่วินาที
ก็ถือว่ามวยขวากับมวยซ้ายนะครับบางทีจังหวะนี้แม่ ต้องอ่านกันอยู่ตลอดครับ เตะหลุดครับ พิชิตมาก็ยิ้มครับสบายใจ หลังๆนี้ซ้ายก็ยังถือว่าเข้าไม่จังครับผ่านยกสุดท้ายครับ แห่ก้มลงกราบเลยครับในฐานะที่อาวุโสน้อยกว่า ไปชมภาพช้ากันเลยครับยกสามที่ผ่านมา ขยับเข้าไปครับตอกศอกเข้าไปครับลูกนี้ เสียจังหวะด้วยครับแล้วก็โดนศอกด้วยครับ
หนีเร็วครับ footwork ค่อนข้างจะเก่งครับ คืนได้ลูกนี้สวยครับแต่ว่า ติดแขนติดบังครับ อ่ะอยาก เรียบร้อยครับรวบรวมคะแนนเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมแล้วไปพบกับเอ็มธเนศเลยครับเชิญครับ
แลกกันสนุกเลยทีเดียวนะฮะสำหรับมวยคู่ที่สองของวันนี้กับมวยไทยซุปเปอร์แชมป์นั่นเองนะครับการันตีความมันโดยทีมงานลุยมวยไทยนะครับจะแดงหรือว่าน้ำเงินในคู่นี้ครับน่าสนใจครับไทยกับอุซเบกิสถานครับคะแนนมาแล้วเรียบร้อยครับ The winner goes to Red Corner ยกให้ไทยครับ นั่นคือ พิชิตมารเสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนินนั่นเองนะครับ และวันนี้ก็ต้องให้กำลังใจกับผู้แพ้ด้วยนะฮะนูโมฮัมเหม็ด from อุซเบกิสถานนั่นเองนะครับเท่ากับวันนี้ สอง คู่นะครับ นักมวยไทยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาล่ะ คุณผู้ชมครับ วันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าห้ามกระพริบตานะครับว่าวันนี้มวยมันๆอีกหลายคู่รออยู่โดยเฉพาะคู่ต่อไปคราวนี้ เราจะมาดูสาวๆขาโหดกันบ้างดีกว่านะครับ จะมาแลกหมัดกันครับ สาวจากชัยภูมินะครับ วันนี้ต้องมาเจอกับดีกรีแชมป์หลายที่นะครับ จากรัสเซียในพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม สักครู่เดียวในมวยมันถึงใจ มวยไทยซุปเปอร์แชมป์
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์